สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัวพี่น้อง วานนี้ก็ไปบุญแข่งเรือมาก็ม่วนซื่นพี่น้อง ป้าทองเบิ่งงัวถ่า นี่บ่าวแพงก็เข้ามาเลี้ยงเอาเฟืองมาให้กินพี่น้องในตารางเรือน กินเฟืองแซวๆอยู่ นี่ก็สาวอุ้มอิ่มพี่น้อง เฝ้าข้าวตากข้าวป้าทองตากข้าวพี่น้อง ข้าวป้าทองเพิ่นเบิดกินแล้วเพิ่นไปยืมเขามาข้าวเขาซีใหม่เพิ่นเอามาตากพี่น้อง ข้าวเพิ่นเบิดก็ไปยืมเขามากิน วันนี้ก็ป้าทองเบิ่งให้บ่าวแพงพี่น้องขอบมกขอบใจไปทางป้าทองหลายๆเด้อที่เบิ่งงัวให้พี่น้องให้บ่าวแพงไปบุญส่วงเรือกับสาวแพง ม่วนแฮงพี่น้องเอ้ยไปคราวเดียวก็ม่วนเนาะ บ่ได้ไปเฮิงแล้วไปสนุมานพี่น้อง พากันกินเฟืองพี่น้อง สิอิ่มแล้วแหละ ป้าทองก็เอาหญ้าให้กินบ่าวแพงมาหันเข้ามา หลังกลมเลย หนาวพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นแฮง หลังกลมเลย เขาเขาพี่น้อง ยันไก่กับงัวกินข้าว ป้าทองเพิ่นไปเอาข้าวเพิ่นไปยืมข้าวเขามาข้าวเพิ่นบ่กินข้าวเขาเจ้าสีใหม่พี่น้องเพิ่นก็เลยเอามาตาก ตาก เพิ่นก็สิเอาไปสีเพราะว่าฝนมันตกพี่น้องเขาเจ้าปั่นข้าวมันถูกฝนก่อนสิเอาไปสีข้าวมันมุก็ต้องได้ตากก่อนเนาะ ป้าทองยืมข้าวเพิ่นมากิน กินหญ้า กินเฟือง งัวขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย ก็โพดโพว่ามันดื้อ จักสิเฮ็ดแนวใดให้มันเซาดื้อพี่น้องบอกบ่าวแพงมาเลยเด้อ งัวดื้อนี่ คือสิแสบแฮงเนาะ กิน โอ้พี่น้อง ป้าทองเตรียมกะละมังมาใส่น้ำให้งัวเลย ใส่น้ำให้งัวบ่าวแพง ปะไว้นี่ก็ยามบ่าวแพงไปหั้นไปนี่มีแต่เพิ่นเบิ่งให้พี่น้อง ไปอยู่นาผัดยายเตี้ยพี่น้อง อยู่นายายเตี้ยเบิ่งให้ ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องแต่ละคนกะ ยามบ่แพงน้องนุ่งบ่อยู่กะ มีผู้ซอยแหน่ มีหมู่มีคู่เนาะพี่น้องเนาะและก็ทีมงานซอยเหลือซึ่งกันและกัน น้องแต่งอยู่กรุงเทพก็ติดโควิดพี่น้องเอ้ย โควิดยังบ่หายไปอยู่น้องแต่งก็ติดโควิดอีกแล้ว สิเป็นแบบบ่แพงซะแล้วเนาะสิได้กลับมาบ้าน <laughs> โคนหนึ่งเนาะซื้อมาสองโคน บ่แพงว่าสิไปเป่งน้ำอยู่หน้าน้ำหลายพี่น้อง อยู่พี่บ่มากินเด้พี่น้องมักญาติกันกินงัวกันนะ <coughs> รีวิวการกินเพือง กินแนวใด คือเอาปากจกเข้าใน <coughs> ช่วงนี้เป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง ปลาทองเตรียมน้ำให้งัวแล้วพี่น้อง ดูแลส่ำงัวเพิ่นเองเลยพี่น้องเอ้ยปลาทอง <laughs> ดูแลส่ำงัวเพิ่นเองเอาน้ำเอาหญ้าให้กิน ยามบ่แพงบ่อยู่ ยามบ่แพงไปหั้นไปนี่ปลาทองเบิ่งให้ ก็เบิ่งส่ำงัวเพิ่นเอง แซ่บเลยพี่น้อง อืม ขี้ดื้อแฮงพี่น้องสุดยอดเลยตัวนี้ ปีนี้ก็งัวก็เป็นโรคหลายพี่น้องแต่ดีงัวบ่แพงบ่ติดโรค เป็นโรคหลายเนาะ ถือว่า เป็นตุ่มพี่น้องเป็นตุ่มคือเก่าเนาะเป็นตุ่มแล้วก็เป็นอัน ไข้ บ่เห็นฮอดน้ำป้าเอ้ย แซ่บแฮง <laughs> ตัวขี้ดื้อ กิน มันจะเข้ากล้อง <laughs> งัวขี้ดื้อ ดื้อเกิน ดื้อเกินต้านเขาบ่ทันปลงซ้ำยังไม่มีเขาเลย งัวดื้อเกินต้านพี่น้อง แซ่บเนาะกินเพืองแซ่บ หูพี่น้องงัว มีตัวเดียวนี่ ที่บ่เคยจับเคยบายแต่ว่าฮู้ย่างมาหาคนโลดพี่น้องยามเห็นคน อ้วน บ่ฮู้ว่าชื่อหยังนะพี่น้องเนาะ บ่ได้ตั้งชื่อให้เลยพี่น้องอันนี้นะ ป้อนสิป้อน อืม ตัวนี้สิจับบ่ได้นะพี่น้องอยากแหแน่ บ่ฮู้คือตัวนั้นนะพี่ ใกล้บ่ได้ตัวนี้ แห จับยากพี่น้อง อันนี้สิฮู้ ฮู้คือกันครับ กินเพือง สิเบิดขนหนึ่งแล้วพี่น้องไก่ก็มาสะ โอ้ยไก่สะออกไปแล้วเก็บเข้าก่อนพี่น้อง ซื้อเพิ่นมาก็แพง ผู้สะก็สะเนาะพี่น้องผู้กินก็กิน ดื้อคือกันพี่น้องสุดยอดเรื่องดื้อเรื่องมึนแก้ปัญหาบ่ตกเลยพี่น้องงัวบ่าวแพงความมึนมันจักสิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเซาดื้อเซามึนตัวนี้สิอ้วนเนาะพี่น้องอันนี้ก็สะอย่างเดียวพี่น้องตัวสะทางนั้นนอนกุจูดอยู่พี่น้องตากแดดพิงแดดมันหนาวแห้งหาพี่น้องมาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็คลิปเลี้ยงงัวคือเก่าเนาะเลี้ยงบ่ได้ไปเลี้ยงไก่ <laughs> ซื้อเฟืองมาให้กินอยู่ในตารางเรือนแล้วเนาะพี่น้องเอาแบบง่ายๆเลยเนาะอืมไปบ่องโคกก็บ่มีหญ้าพี่น้องสบายดีสบายดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆคนเนาะ เอฟ ซี ทุกๆคนที่มาคอยให้กำลังใจและก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนเด้อที่สนับสนุนผ่านช่องบ่าวแพงเนาะบ่ว่าไผก็แล้วแต่เนาะผู้ใหญ่เบิดทุกๆท่านเนาะอยู่ในใจเสมอพี่น้องเพิ่นที่เคยช่วยเหลือมาแต่ก่อนแต่กี้เนาะเบิดสุขุสุคนพี่น้องขอให้อยู่ดีมีแฮงแล้วก็มีความสุขความเจริญเด้อสบายดีสบายดีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อ้ายเอื้อยน้องเนาะเบิดสุขุสุคน